สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนาม หลังจากที่ BG ปทุมเปิดบ้านชนะ Viettel ทีมแชมป์ของวีลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ 2-0 มาดูกันว่าชาวเวียดนามจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 กันเลยนะครับ โดยความคิดเห็นที่ 1 เขาได้กล่าวมาว่า เวียดเทลเล่นไม่มีจิตวิญญาณเลย นัดหน้าต้องปรับปรุง ความคิดเห็นต่อมานะครับ โดยเขาเข้ามาคอมเมนต์ว่า ฟุตบอลลีกของไทยนั้นเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาได้มาพูดว่ากรรมการห่วยแตก ตัดสินเข้าข้าง BG ความคิดเห็นนี้นะครับ เขาเข้ามาตัดพ้อและตำหนิเวียดเทล เวียดเทลเล่นได้น่าอายมาก จับบอลก็ห่วย เป็นความน่าอับอายของประเทศ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไม่มีอะไรแก้ตัว เตรียมตัวกลับบ้านได้เลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ก็เข้ามาโชว์พลัง ไม่ว่าอย่างไรทีมชาติเวียดนามก็คือที่หนึ่งไม่ใช่ไทย ความคิดเห็นต่อมา BG ไม่มีอะไรเลย แค่ตั้งรับ เวียดเทลพลาดเอง หวังว่านัดหน้าเราจะชนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ น่าจะเป็นแฟนชาวฮานอยนะครับ โดยเข้ามาให้ความคิดเห็นว่า หากเป็นฮานอย FC เราจะชนะทีมจากไทยได้แน่นอน เพราะดูแล้ว BG ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ น่าผิดหวังจริงๆสำหรับเวียดเทลวันนี้ การจับบอล การจ่ายบอลที่ผิดพลาดหลายครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็เข้ามาตัดพ้อว่า แตกต่างกันก็แค่ตัวต่างชาตินะ พวกเขามีเงินมากกว่าเรา แค่นั้น ใช่ แค่นั้น ความคิดเห็นต่อมานะครับ กรรมการได้เงินมาเท่าไหร่จากเจ้าบ้าน ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาเข้ามาให้ความคิดเห็นว่า เวียดเทลควรหาตัวต่างชาติที่ดีกว่านี้ เพราะตัวท้องถิ่นไทยกับเวียดนามดูแล้วไม่ต่างกันเท่าไหร่ ความคิดเห็นต่อมาเขาก็มาให้ความคิดเห็นคล้ายๆกับความคิดเห็นเมื่อกี้นะครับ เขาได้มากล่าวว่าผู้เล่นต่างชาติเป็นข้อแตกต่างของเกมนี้ ความคิดเห็นต่อมา ผู้เล่นเวียดเทลเล่นได้แค่นี้ก็กลับบ้าน น่าอายจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เตะในบ้านยังแพ้ฮองอัญญาลาย 0-3 แล้วจะเอาอะไรไปสู้ BG BG มีทั้งกรรมการอีกด้วย โอ้หนอ ความคิดเห็นต่อมา เล่นกันได้น่าเบื่อมาก ไม่ยอมวิ่งกันเลย ฮานอยหรือฮองอัญญาลาย คือทีมที่ดีที่สุดไม่ใช่เวียดเทล โอ้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็เข้ามาให้ความคิดเห็นเหมือนจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ เวียดเทลยากที่จะชนะ เพราะ BG เล่นในบ้านและมีกรรมการ จ้ะ ความคิดเห็นต่อมา เราสู้เงินทีมจากไทยไม่ได้หรอก เขามีผู้เล่นต่างชาติที่ดี ความคิดเห็นต่อมานะครับ เหมือนมีคนเจ็บใจ โดยมาเข้ามาให้ความคิดเห็นว่า ที่น่าเจ็บใจคือธิติพันธ์เป็นคนทำประตู ทำไมเวียดเทลเล่นได้น่าเบื่ออย่างนี้ ความคิดเห็นต่อมาก็เหมือนจะยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ โดยเข้ามากล่าวว่า นอกจากจะได้เตะในบ้านแล้ว ยังมีกรรมการอีกด้วย ถ้าเป็นฮานอยคงชนะได้ไม่ยากวันแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฟุตบอลสโมสรเราเงินไม่สู้เขาหรอก แต่ถ้าทีมชาติเราห่างไทยไปหลายก้าวแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ ผู้เล่นของไทยมีคุณภาพกว่าทั้งตัวต่างชาติและตัวท้องถิ่น หวังว่านัดหน้าเราจะได้แต้ม ความคิดเห็นต่อมานะครับ เวียดเทลควรปรับปรุงตั้งแต่ผู้เล่นต่างชาติไปจนถึงเปลี่ยนโค้ช ความคิดเห็นต่อมานะครับ หากเป็นฮานอยหรือฮองอัญญาลาย ดูแล้วเราชนะ BG ได้ไม่ยาก คุณภาพไทยลีกก็ไม่ต่างจากวีลีกเท่าไหร่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ก็มาให้ตรรกะตรงนี้ว่าฮองอัญญาลายชนะ Viettel 0-3 หากฮองอัญญาลายเจอ BG อย่างน้อยก็มีแต้ม และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับของชาวเวียดนาม โดยเขาเข้ามากล่าวว่าเป็นเกมที่แย่ของ Viettel หากเล่นเหมือน2นัดก่อนเราจะชนะได้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามหลังจากที่ BG ปทุมเปิดบ้านชนะ Viettel ได้2-0 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ เราจะมีคอมเมนต์ดีๆให้เพื่อนๆได้กลับมาฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ